สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านะคะ แนะนำรถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นให้ชมค่ะ คันนี้นะคะทุกท่านวิ่งทางไกลได้นะคะ เข้าไร่เข้าสวนไปได้ค่ะ ขนของก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ มาพร้อมแม็กหล่อๆเลยค่ะทุกท่าน 79,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ตัดสดอย่างเดียวค่ะ มิตซูบิชิ สตาด้านะคะ รถกระบะมือ 2 ปี 1999 เครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ ดีเซลพวงมาลัยพาวเวอร์โรงงานค่ะ เครื่องเกียร์ดีขับสบาย ช่วงล่างดี แอร์เย็นค่ะ ภายในสวยนะคะ เพลงมีฟังค่ะ สีสันรอบคันก็สวยดูดีเช่นกันนะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะทุกท่าน 79,000 บาท ราคานี้นะคะ ท่านใดไม่ต่อรองนะคะ เจ้าของพร้อมต่อภาษีให้ด้วยนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ อยู่แถวกำแพงแสนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ไปทดลองขับกันดูค่ะทุกท่าน ถูกใจยังไงไม่ว่ากันนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ